กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะ took zaa จะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะคะ รถยนต์พระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประทับวันนี้นะคะ คือรถยนต์พระที่นั่ง หนึ่งเก้าห้าห้า Cadillac นะคะ Fleetwood หกสิบ Special สีฟ้าค่ะ ทะเบียน หนึ่ง ดอเด็ก ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม รถคลาสสิกคันนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ หลายๆท่านคงจะประทับใจเช่นเดียวกับดิฉันนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณวิทยวัฒน์ศรีมา อันสุสิงห์นะคะ ที่ได้ให้ข้อมูลไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ ซึ่งก็ตอบโจทย์นะคะว่ารถยนต์คันนี้คือยี่ห้อ Cadillac Fleetwood หกสิบ Special สีฟ้าค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะ และที่คิดว่าในยะการที่ทรงประทับรถ คันนี้มานะคะ สีฟ้านี้เป็นสีวันเกิดของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะคะ ก็ คิดว่านอกจากที่ท่านจะ นำมาประทับเพื่อที่ให้ พวกเรานะคะได้เห็นความงามของรถคลาสสิกแล้ว ยังมีนัยยะสำคัญที่แฝงอยู่นะคะ ก็คือสีฟ้าเป็นสีวันเกิดของหลวงพ่อวิริยังค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้เสด็จมา พิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะคะ ณ เมรุหลวง วัดเทพศิรินทราวาสค่ะ ค่ะ หวังว่าทุกคนคงได้ความรู้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทะเบียน หนึ่ง ดอเด็ก ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม โชคดีทุกคนค่ะ กราบสวัสดีค่ะ
ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว